สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรขนมปังจากเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติ และอาหารเช้าง่ายๆ 2 เมนูมาฝากกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นมอุ่น 250 ml เกลือ 3/4 ช้อนชา น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำมันมะกอก 1.5 ช้อนโต๊ะ ซึ่งส่วนแรกส่วนนี้นะคะ เราจะเทลงไปก่อนในโถผสม ตามด้วยแป้ง 380 กรัม และท็อปด้วยยีสต์ 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อไม่ให้ยีสต์เขาสัมผัสกับเกลือโดยตรงนะคะ จากนั้นก็ตั้งโปรแกรมให้เขาทำงานได้เลย แต่เพื่อความสดใหม่เนี่ย เราตั้งเวลาให้เขาทำงานเสร็จในตอนเช้าค่ะ การเก็บขนมปังนะคะ เราจะเก็บลงในกล่องเก็บขนมปังโดยเฉพาะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดคลุมเพื่อลดการระเหยของน้ำ ทำให้เขาแห้งแข็งช้าลง แต่เอาเข้าจริงกินกัน 2 วันก็หมดแล้วค่ะ เมนูแรกเป็นไข่คนกับเบคอนนะคะ เราใช้ไข่ 2 ฟองนะคะ ตอกไข่ลงไปผสมให้เข้ากัน เราปรุงรสด้วยเกลือ บางสูตรเนี่ยก็จะใส่ครีมหรือว่าใส่วิปปิ้งครีมใส่นมไปด้วยก็ได้นะคะ พอผสมให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราก็ตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ ที่บ้านใช้เตา induction เบอร์ 5 ค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปรอให้เนยละลายสักครู่นะ แล้วก็เทไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วค่อยๆกวาดไข่จากขอบเข้ามาตรงกลางของกระทะนะคะ ทำแบบเดิมไปรอบๆกระทะจนไข่สุกตามที่เราพอใจค่ะ ต่อจากนั้นเรามาทอดเบคอนกันนะคะ เราใช้ไฟเบอร์ 6 ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะ ดาวเสิร์ฟ scramble กับเบคอนแล้วก็ขนมปัง plain ๆเลยล่ะค่ะ เพราะขนมปังที่อบใหม่นี่เป็นอะไรที่หอมนุ่มอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ต่อมาเป็นเมนูแซนด์วิชไข่แฮมชีสนะคะ ตั้งกระทะไฟกลาง ดาวใช้เตา induction นะคะ เบอร์ 6 ค่ะ ใส่เนยลงไปในกระทะนะคะ รอให้เขาละลายสักครู่หนึ่งนะ เทไข่ที่ตีพอแตกกระจายไข่ให้ทั่วกระทะค่ะ จากนั้นวางขนมปังลงไปทันที แล้วก็พลิกขนมปังทั้ง2แผ่นเหมือนให้เขาเคลือบไข่อะค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วพลิกกลับด้าน วางแฮมและชีส ใครจะใช้ชีสแผ่นก็ได้นะคะ รอจนชีสละลาย จากนั้นก็พับไข่ด้านข้างขึ้นมา แล้วนำขนมปังมาประกบกันเป็นแซนด์วิช ทอดต่ออีกสักเล็กน้อยค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่บ้านเราทำทานกันเป็นประจำนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ เราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ